โอเคครับคนต่อไปครับ
การที่ผู้หญิงกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันนะคะ โดยที่สวมใส่ถุงยางอนามัยหรือไม่สวมใส่ก็ตามเนี่ยนะคะ เราไม่รู้ว่าอวัยวะเพศนั้นจะสะอาดหรือไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไหมคะ แล้วก็จะมีวิธีการป้องกันและแก้ไขยังไงคะ
จะต้องรู้นะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าชายชาย ชายหญิงหญิงหญิง มีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งนั้นไม่ว่ามากหรือน้อย คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณเป็นคนแรกของกันและกันหรือคนสุดท้ายของกันและกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ ถ้าคุณไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายผู้ชายคนนั้นเขาอาจจะโดนผู้หญิงรุ่นพี่กินเด็กมาแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจึงต้องรู้ว่าการจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งถ้ายังไม่ได้ไปตรวจก่อนแต่งงานนะ ตรวจก่อนที่จะมีเซ็กส์กันนั่นแหละถ้ายังไม่ได้ตรวจไม่มีใครปลอดภัยครับในยุคนี้ถ้าจะมีกิจกรรมเรื่องนั้นผู้ชายต้องสวมถุงยางอนามัยครับและต้องสวมก่อนมีกิจกรรมไม่ใช่มีกิจกรรมก็เรียบร้อยแล้วใกล้ๆเขาจะหลังค่อยสวมตอนนั้นน้องๆครับผมไม่อยากจะขู่พวกน้องๆเพราะเรื่องขู่ไม่มีความหมายแต่การประชุมล่าสุดซึ่งประชุมมาเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สูตินรีแพทย์ทั่วโลกมาประชุมกันเพื่อที่จะลดอัตราการตายของผู้หญิงครับอัตราการตายอันดับหนึ่งผู้หญิงทั่วโลกขณะนี้ก็คือมะเร็งปากมดลูกครับ และเราพบว่าในประเทศไทยเรานั้น เราพบมะเร็งปากมดลูกเป็นอันดับหนึ่งของมะเร็งผู้หญิงทั้งหมดในขณะที่ผู้หญิงทั่วโลกนั้นมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งอันดับสองครับ ถ้าจะอธิบายว่าทำไมคำตอบก็คือว่าคนไทยใช้ถุงยางอนามัยน้อยมาก และถ้ายังไม่ใช้ต่อไปมะเร็งปากมดลูกจะฆ่าชีวิตผู้หญิงเราไปอีกมากเพราะว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วถ้าคุณไม่ไปตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีนะครับโอกาสจะเจอมะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรกซึ่งรักษาได้จะน้อยลง
คืออะไร